แม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาวแม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาวแม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาว แม่ครับเขาบอกขี้เกียจสันหลังยาว ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับผมสันหลังยาว ในสันหลังยาวทีวีกับเกม Starbound นะครับผม โอเคฮะ <laughs> โอเคกลับมาเสียงธรรมดา เดี๋ยววันหลังเปิดคลิปปิดคลิปผมจะพูดเสียงแบบนี้นะ โอเค อ่า วันนี้ก็ตามที่ได้สัญญาไว้ในแฟนเพจได้ไปโพสต์ไว้ก็คือ จะเอา ตัวหลังยาวเนี่ย ไปลงดัน ลง dungeon ก็คือเจอปราสาทในดาวแล้วเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงมา โอเค อยู่บนยาน อยู่บนยานแล้ว frame rate ตกทุกทีเลยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับผมก็อย่างนั้น warp ลงข้างล่างดีกว่าอ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ quest มันให้ทำอะไร เอ่อ อ๋อสร้าง district โอเคเดี๋ยวไปที่บ้านก่อน วันนี้ผมก็มีผู้ช่วยมาด้วยนะครับผมนั่นก็คือ สันหลังหักนะ ไหนสันหลังหักสวัสดีคุณผู้ชมดิ สวัสดีครับผมผมสันหลังหักนะครับ เห็นไหมผมมีสันหลังหักโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหใจเย็นใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ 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 พี่หมา นี่แน่ หลายหลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมถึงใช้เจ้ามีดอันนี้แล้วก็ ถือโล่ซึ่งมันฟันเบามาก แต่ว่าที่ผมใช้ก็คือมันถือโล่ได้แล้วมันก็บล็อกได้คือมันได้รับ damage น้อยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเจ้ามีดเนี่ย พอฟันแล้วปุ๊บอ่า มันจะเหมือนเราใช้ธนู ในการจัดการพวกเอเลี่ยนอ่ะก็คือจะได้พวกเนื้ออะไรมาด้วยเนื้อหรือหนัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหสองตัวขึ้นมาสิขึ้นมาสิขึ้นมาขึ้นมาเอออย่างนั้นแหละ ลุยเลยครับคุณลุยเลยครับคุณสันหลังยาวคุณลุยเลยนี่นี่นี่อย่างนั้นแหละครับคุณคุณเก่งมากเลยครับผมฮะไม่ได้เก่งอะไรหรอกอย่ายออย่างนั้นสินะ ผมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น <laughs> เปล่าครับผมยอเล่นๆอ้าว หูจุ๊บโอ้จุ๊บเอ้ย เอ้ยอย่าอย่าเข้ามาเอ้ยจุด เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยเสียเลือดไปเยอะเลยกว่าจะเดินถึงบ้านเนี่ย สำหรับใครที่รู้วิธี set warp จากยานลงมาบ้านเลยก็บอกผมด้วยนะ เดี๋ยวนี้ก็โง่โง่อยู่เดินอย่างเดียวเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกแล้ว อุ้ย ลุยเลยครับผมนี่นะ เสียบเลย เสียบจึ๊กจึ๊กกระจึกกระจึกอืมโดดขึ้นไปอืม โอ้ยตกเอาชิบหายแล้วเอาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไงโดดขึ้นไม่ได้ อีต้องวิธีนี้อ่าโอเคไป ดูได้เลยนะฮะว่ามีร่องรอยผมเดินผ่าน อ่า โอเค จึ๊บอืม ตัวอะไรอยู่ในน้ำนะ ปลาน้อย This is the ปลาน้อย ปลาน้อย โอเค เดี๋ยวได้หาเออเจอเจอลงเจอแร่ก็ขุดไปด้วย โอเคตอนนี้ pickaxe ผมก็เป็น pickaxe ทองแดงละ pickaxe copper copper pickaxe อ่า โอเคไม่รู้ต้องใช้ แร่เท่าไหร่ในการสร้างเจ้านั่น ดาวเทียมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ถือโล่ก่อน ถือโล่ก่อนถือโล่ก่อนอ่า โอเค อย่านะอย่าอย่าเข้ามา อะจุ้ย ฟันฟันเลยครับฟันเลยครับฟันเลยครับนี่แน่ นี่แน่เอาเลยเอาเลยคุณหลังยาวลุยเลยอืม มันฉลาดนะครับผมมันอ้อมมาฟันด้านหลังเนี่ย ใช่ฉลาดมากฉลาดมากเลย โอ้โหบล็อกบล็อกบล็อกได้บล็อกได้แล้วสวนกลับเห็นไหมครับก็จะได้เนื้อมาด้วยอ่าซึ่งมันค่อนข้างจะคุ้มเลยเดียว เลยครับ อืมเยอะเยอะเยอะมาก ทำไมวันนี้มันเยอะจริงๆเลย เออชึบอืม มามาโอ้โหมีพ่นอ้วกด้วยพ่นกลิ่นปากกลิ่นปากไปกินเรื่องตลกนก นกอะไรนกเงือก เออชึบเฮ้ยโอ้โหสองตัวสองตัวสองตัวด้วยโอ้โหฟันลำบาก มาสิมาสิ เออชึบโดดไปถึง กระโดดฟันอย่างนั้นเลยครับผม นี่ ไหนไหนมามา เอาไปไหนแล้วอีกตัวหนึ่ง โธ่นึกว่าจะแน่ เฮ้ย ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรโอเคไปนี่ไงครับบ้านผม อ่าเราเจอบ้านแล้วโอเค เอ่อ เราต้องทำการ หลอมเจ้าพวกนี้ เพื่อสร้างดาวเทียม เอ่อไหน copper อยู่ไหน นี่ไง โอเค เอามาเก็บไว้ อืม มันต้องใช้เท่าไหร่นะ เอ่อ ดูก่อน เจ้าดาวเทียม โอ้ ขาดเหล็ก ขาดเหล็กอันเดียวเอง หาจากที่ไหนได้บ้างเนี่ย เอ่อ เป็นเหล็กอันเล็กก็ได้อันเดียวเออหาจากที่ไหนไม่รู้โอเคไปกันก่อน โอ้ยจุ๊บ เอ้ยจุ๊ย จุ๊ย จุ๊ย โอเคเดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปที่ dungeon แล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่ดันเลยดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่หน้าปราสาทแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหกำลังพูดเปิดเลย จุ๊บอืมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่ดิบล็อกบล็อกได้บล็อกได้เป็นไงเก่งไหมเก่งไหม บินมาสิ บินมา บินมาเลย บินมาเลย นี่ block block damage โอเค อ่า ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่หน้าปราสาทแล้วครับผม โอ้โห ข้างในมืดมาก แล้วก็สาเหตุที่ผมรู้ว่าที่นี่มีปราสาทก็คือ มีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขามาคอมเมนต์ใต้คลิป part ที่สองมั้ง ก็คือ สองหรือหนึ่งนี่แหละ อ่า บอกว่าพี่ครับถ่านคือเชื้อเพลิงตอนนั้นคือผมไม่รู้ว่าเชื้อเพลิงเอายังไง เอาอะไรมาเป็นเชื้อเพลิงเขาบอกถ่านคือเชื้อเพลิงก็ขอบคุณแล้วก็ เออเขาบอกว่าพี่ลองสำรวจดาวไปเรื่อยๆดูจะมีปราสาทอยู่อ่าผมก็เลยลองสำรวจดูก็มาเจอปราสาทนี้ก็ขอบคุณน้องมากๆครับที่ ทำให้พี่มีคลิปที่จะลงปราสาทแล้วก็ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลด้วยนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยข้างในมันมืด ดังนั้นอ่าโอ้มีคนรออยู่แล้วด้วย เป็นเป็นนกด้วยเหรอ ใช่ครับเขาเป็นนกครับ โอเค ดังนั้น ผมกับผู้ช่วยของผมเลยคิดว่า เราควรจะต้องมีทอร์ชนะ ซึ่งระหว่างทางเนี่ย แร่อะไรผมได้ครบหมดแล้วเพราะแร่เหล็กอะไรได้ครบหมดแล้วเพราะระหว่างทางเนี่ยเจอเยอะเลย โอเค ก่อนอื่นต้องมีทอร์ช ใช้สักกี่อันดิ เอ่อ ยี่สิบอันก็พอครับผม โอเคยี่สิบอันนะ เจ้าสันลักหักอ่า โอเคเรามีทอร์ชแล้ว ติดไว้ก่อนอ่า เดี๋ยวนะ ถ้าผมเปิดประตูแล้วเขาจะ ลุยเข้ามาโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วมันลุยมาแล้วอย่านะอย่าอย่าเข้ามาครับ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาผมฟันคุณ ได้นะครับผม อย่าเข้ามาครับได้อะไรมั้งครับผม โอ้เออไม่ได้อะไรเลย โอเค ก็ต้องติดทอร์ชไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เพราะมันมืดมากอ่าข้างล่างมีอะไร โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนข้างล่างก่อนจะลงข้างล่าง ก่อนจะลงข้างล่าง อย่านะครับผม โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ลุย ลุยมันครับ ลุยมันครับลุยมันครับคุณสันหลังยาวสันหลังยาวลุยมันเลยลุยมันเลย แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วโอ้ได้พิกเซลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไม่ drop อาวุธอะไรให้ผมเลยโอเคไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยว ติดติดติดให้ทั่ว โอเคลงไปข้างล่างก่อนชุบโอ้โห มืดมาก โอ้โหมืดมาก อู้นึกว่าจะไม่ทำอะไรแหมบินว่อนอยู่ตั้งนาน มามามาเข้ามาสิเฮ้ย เออตายนึกว่ายังไม่ตาย เฮ้ยจุ๊บข้างล่างมีอะไรมีเสียงด้วย เฮ้ยจุ๊บโอ้โห เอ๊ะลงไม่ดูมีตายเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว รอบทิศอย่างนี้รอบทิศอย่างนี้กูตกแน่ตกแน่ ตกแน่อย่างนี้ตกแน่เฮ้ยไม่เอายังไม่อยากตาย อุตส่าห์ลุยลุยดันเจียนโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีมีอ้วกใส่ด้วย อ้วกใส่ เป็นกิริยามารยาทที่ไม่ดีนะครับผมหนูๆ อ้วกใส่คนอื่นเนี่ยโอเค ถ้างั้นเราต้องปิดปิดทาง ไม่ได้เดี๋ยวตกใช่ไหม ใช่แล้วครับผมโอเค อืม <coughs> โอ้ปิดทางไว้ก่อน อ่า จะมีอะไรอีกหรือเปล่าอู้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ พี่พี่ผมถือโล่ก่อน อือเอาสิพี่ผมมีโล่ นี่แน่โอเค <coughs> โอ้จุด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  พี่พี่เยอะจังเลยโอ้มาเป็นกองทัพ มาเป็นกองทัพเลยครับผมโอ้อยากได้จังเลยอยากได้ดาบเขาอะ อยากได้มากอืม พี่ให้ดาบผมหน่อยพี่ให้ดาบผมหน่อยสิ เฮ้ย อุ้ยมีของด้วยข้างในไม่รู้เลยนะเนี่ย นี่เดินผ่านๆโง่เลย โอเคโครงกระดูกก็เก็บอะเก็บหมด ไอ้พวกนี้มีของไหม ไอ้พวกนี้ไม่มีหรอกอ่ะ โอเคมันจะเป็นรูปปั้นให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สักอย่างหนึ่ง ผมบุกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือนี่ โอ้ไม่ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรวะ อะไรวะ อย่ามานะ ต่อทางให้เขามาหน่อยแล้วกัน มามานั่นไงล่วงลงไป ลงไปไม่ล่วงไม่ล่วงเหรอ บอกให้ลงไป บอกให้ลงไปเออลงไป โอเค ไปดึบโดดไป อ่านึกว่าลงศพจะมีอะไรให้เก็บ เฮ้ยจุ๊บ นี่มีอะไรไหมโอเคไม่มีโอ้โห โอ้โหฟัน นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอเคในนี้มีอะไร โอ้มีแต่เนื้อ ก็ไม่ได้ต้องการสักเท่าไหร่เลย หนังสือทำอะไรได้บ้างอ่ะอันนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เออโอเคไปกันต่อ เหมือนว่าข้างล่างที่พวกมันลงไปอ่ะ จะมีอะไรนะ จะมีอะไรนะ โอ้อย่าลงเลยถ้าอย่างเงี้ย ไม่เอาแล้วครับไม่ลงครับโอเค <coughs> เราไปอีกทางกันเลย ฮะ เป็นการสำรวจ dungeon ที่ ค่อนข้างจะง่ายดายเลยทีเดียว โอเคโอ้โห นี่ถ้าไม่ได้ดูนี่ตายเลยนะ ตกลงไปมีมีมีขึ้นยานใหม่เลย กลับไปขึ้นยาน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมโอเค ปิดไว้ มืดมืดมืดจุง มืดจุงเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย โอ้โหมืดจุง มืดจุงติดก่อนติดทอสก่อน โอเค มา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  ไอ้จึ๊บไอ้ฟันไม่โดด ไอ้จึ๊บเอ้ย ดาบมันสั้นโอ้โหเดี๋ยวไอ้ทางที่บล็อกทำไมไม่ตีล่ะนี่แน่ เออตายซะ จึ๊บอืมวางดักไว้ โอ้โห โอ้พี่พี่เดี๋ยว เดี๋ยวดิ ไอ้นกด้วยนี่แน่ นี่แน่โอเคนกตายไปหนึ่งนี่แน่ โอ้พี่พี่มีพิกเซลขอพิกเซลแล้วกัน นี่แน่ พี่ นี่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 ฟันฟันฟันอย่างไม่หยุดยั้ง โอ้ frame rate ตกโอ้ยตกได้ไง โอเคไม่เอาละ ของเดิมๆแล้ว จึ๊บอืมโกโกเอาหมดโกถ้าโกเอาหมด ขอพิกเซลอาหารก็เยอะพอแล้วผมว่า โอ้อยู่ในนี้แล้ว frame rate ตก โอเคข้างล่างมีอะไร ข้างล่างมีอะไร ข้างล่างมีอะไร ข้างล่างมีกองทัพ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 เลยเป็นกองทัพเป็นกองทัพเลย โอ้ย frame rate ตกมากเลย นี่แน่ นี่แน่ โอเคเข้าไปเอาของอ่า อ่าเป็น เป็นลังเปล่าเป็นโลงศพเปล่าโอเคขอพิกเซลแล้วกัน อันนี้พิกเซลก็เยอะแล้วเยอะพอสมควรแล้ว เออ พี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ นี่แน่ นี่แน่ นี่ยายาข้างหลังไม่อยากอ้อมหลังไม่ได้เป็นเกย์ ไม่ได้ต้องการ <laughs> ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะ จึ๊บอืมไม่ไม่ไม่บล็อกละไม่บล็อกไม่บล็อกละนี่เนี่ย เดี๋ยวมืดมืดมันมืดมันมืดมันมืดมืดมันมืดมันมืด มันมืดบอกว่าบอกว่ามันมืดมันมืดไม่เข้าใจไม่เข้าใจหรอนี่นี่ โอเค เอ่อ รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลย ไอ้แล้วกลับขึ้นข้างบนเนี่ยข้างล่างมีอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันตราย เฮ้ย เฮ้ย พี่ พี่เยอะจังเยอะจุงเบยนี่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 โอ้ โหโอ้โหโอ้เยอะเยอะอย่างนี้อย่างนี้ต้องโดน นี่นี่ ผมไม่ยอมตายเพราะพี่หรอก โอเคพี่ขอโกแล้วกัน อ่า เฮ้ย ไม่มีดงมีดาบอะไรให้เลยล่ะ เฮ้ยพิกเซล โอ้ frame rate ตกตกละนาวเลย โอ้ข้างล่าง มาเลยพี่พี่มาเลย พี่มาเลยพี่มาเลยนี่นี่เนี่ย นี่เนี่ยพี่เอาเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ อ้าวนึกว่าจะมีอะไร โอเค เออ มีอยู่แค่นี้ฮะ ผมต้องการดาบใหม่นะครับโอเคขึ้นไปข้างบนดีกว่า ข้างบนนี้มีอะไร รีบโดดไม่ถึง อืมมีเคาะระฆังด้วยเคาะเรียกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยืนรอเลย ยืนรอเลยยืนรอยืนรอกันเป็นแถวรอกันเป็นแถวเลยรอกันเป็นแถวเลยนี่แน่ นี่แน่นี่นี่นี่แน่ นี่นี่นี่แน่ เฮ้ยพี่พี่ จึ๊บ จึ๊บพี่เป็นนกพี่มายุ่งอะไรกับผมล่ะ เออแต่นกมันก็ต้องยุ่งกับต้นไม้นี่มา อือมันมีแต่กระดูก <laughs> ไม่ใช่หมาเอากระดูกมันทำไม เยอะไปแล้ว เป็นนกหาเหวอะไรแดกกระดูก เปิด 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 โอ้โห เดี๋ยวขอติดแสงสว่างก่อน ให้ทั่วถึงนี่ พี่ นี่แน่ นี่แน่ เอ่อกินกินยา กินกินยากินแบนเดด กินมันทำไมผ้าพันแผลโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่ทันโอ้โหมีมีอะไรเนี่ย แมงป่องแมลงป่องด้วยแมงหรือแมลงแมลงแมลงแมงแมลงมีแปดขงแปดขา นี่เนี่ย โอ้โหพี่แบนเดดผม เหลือเก้าอันละ โอ้ รู้สึกว่าได้พิกเซลค่อนข้างเยอะนะครับผมลงดันนี้ dungeon อันนี้แต่ว่า ไม่ค่อยจะมีอาวุธให้เก็บเลย อ่าทางตันอีกแล้ว ก็มีแต่ทางตัน โอเค เคาะระฆังเป็นสีแก่ตัวหน่อยนี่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 เนี่ย ไม่ใช่มันแห่กันมานะแห่กันมานี่ยุ่งเลย ขึ้นไปข้างบนต่อ จึ๊บจึ๊บอุ้ยโดดไปถึงโดดโดดเข้าหลังยาวโดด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  โดดไม่ขึ้นอ่ะ มันโดดยากเอ้ยเอ้ย เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยเฮ้ยจึ๊บมาเออโอเค ไอ้ขึ้นไป อ่าถึงจะโอ้ยังจะล่วงอีกอ่า เออ มีแค่นี้เหรอ โอ้ นึกว่าจะมีเยอะกว่านี้ โอเคมีแค่นี้ก็มีแค่นี้อ่ะ ออกเราออกจากปราสาทกันเถอะครับผม นี่ นี่ อุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งเร็วเร็วเหลือเกิน โอเคกิน เฮ้ยตัวอะไรน่ะ อู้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 ยังไม่พูดยังไม่พูดอะไรเลย มาไม่บอกอุ้ยลงล่วงล่วงล่วง อุ้ยอุ้ยขึ้นขึ้น มา มาไม่บอกไม่กล่าว โอเคขุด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  อีขุดทั้งวันเลย แดกยาม้ามาแน่เลย โอเคเดี๋ยวเรา กลับบ้านละกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวไปทำไอ้เจ้าเครื่องไปทำดาวเทียมนั่น โอเค โอเคตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว ใช้เวลาเดินค่อนข้างนานนะกว่าจะถึง โอเคเดี๋ยวขอทำอ่าเหล็กหิวตอนนี้หิวแล้วโอเคหิวหิวหิวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นี่มีเตรียมอยู่แล้ว มาใส่มาใส่ช่องท้อนแล้วกันโอเค กินเข้าไปอ่ะกินให้หายเอาให้หายหิวเอาให้จุกไปเลย โอเคจุกจุกแล้วแน่นแล้วแน่นท้องอ่ะโอเค เราจะมาคราฟเจ้าดาวเทียมกันก่อน อะไรนะโบนคล็อก ทำอะไรได้ ประดับบ้านเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคไหนดาวเทียม โอเคเราคราฟดาวเทียมเสร็จแล้ว แล้วยังไงต่อ เอ่อ แล้วยังไง วางดาวเทียมเหรอ วางดาวเทียมเหรอ ไปวางบนบนหลังคาเลยแล้วกัน ไม่โดดไม่ถึงโอเคทำทางขึ้น เอ่อทำเป็นบันได บันไดดีกว่า เอ่อ บันไดยังเหลือไหม ไม่เหลือแล้ว โอเคเลยครับบันไดกัน ทำเป็นบันไดขึ้น น่าจะง่ายกว่า โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย มันคือโล่เหรอ ไม่ใช่ อ้าวทำอะไรได้ ฮ่า นึกว่าโล่ ถ้าโล่นี่ชอบเลย โอเคเดี๋ยวทำบันไดก่อน เฮ้ยอะไร ออก ติดมั่วอะไร บันไดนี่ต้องประณีต โอเคเลียงลงเลียงลงมา ชึบชึบ ชึบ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  เป็นบันไดที่โคตรสมมาตรเลยเออโอ้แล้วขึ้นยังไงอะ เออโอเค แล้วก็วางดาวเทียมไว้ข้างบน เออดาวเทียมนี่ทำอะไรได้ เอ้า โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวสิ ยังไม่ตั้งตัวเลย เดี๋ยว โอ้โหเรียกเพนกวินโอ้โหทำลายบ้านโอ้โห โอ้โหแล้วเอาอะไรไปสู้มันวะ เดี๋ยวสิธนูธนู โอเคลุย มามา มาไม่ได้กลัวเลย ไม่กลัวเลยโอ้โหมันดูดบ้าน โอ้โห โอ้โหขี้โกง ขี้โกงขี้โกงว่ะ เดี๋ยวดิ ไม่มีปืนอ่ะ โอ้โหงานหนักงานหนักเลยเออ โอ้โห โอ้เดี๋ยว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  หลบก่อนหลบก่อน ขอ ขอธนูก่อน โอเคธนูจะทำอะไรมันได้หรือเปล่า อืมโอ้ยิงยิงนี่แทบไม่เข้า ยิงนี่แทบไม่เข้า ไม่กระดิกเลย ไม่กระดิกเลยโอ้โห โอ้กระดิกแล้วต้องยิงโดนตรงไหนยิงโดนตรงไหนเนี่ย ยิงยิงเข้าไป หลบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบหืม หืมเดี๋ยวไม่เคยให้ตั้งตัวเลยไม่เคยให้ตั้งตัวกันเลยไม่เคยเลย ไม่เคยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างนี้อย่างนี้ ขอจัดอันหนักๆเลยโอเคแป๊บหนึ่งโอ้แล้วก็มาแดกบ้าน บ้าน แดกบ้านทำไม โอเค เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยฟาดเข้าไป เอ้ยอย่ามาอย่ามาเกะกะ อย่ามาเกะกะ แล้วบ้านโอ้บ้าน บ้านแบบว่าหายหายไปทั้งบ้านหายไปทั้งบ้านเลยเฮ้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 ยฟาดฟาดได้ฟาดมามาเอาเฮ้ยหายไปไหนแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหเล่นอย่างนี้เลยแล้วแล้วบ้านกู มามาต่อต่อมาสิมามา โอเค ได้วิธีแล้ว มามา เอ้ยชุบ เอ้ย เอ้ยจะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาสิ โอ้โหยิงก็ได้ ยิงยิงเอาก็ได้ ยิงเอาก็ได้ นี่แน่ นี่แน่ เอ้ยเจ้ยไม่โดนอ่ะ เอ้ยเจ้ย โอ้ยมึงฟาดฟาดฟาดเอาสิ ลงมาลงมาลงมาสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอแดกขอขอกินแบนเดดก่อน นี่ก็ยิงอยู่ได้ โอ้จุ๊บ เฮ้ยฟาดไม่โดนอ่ะเออ ฟาดเข้าไปโอ้โหยานอวกาศ ช่างล้ำลึก โอ้ย นี่นี่นี่ แบนเดดหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิลงก่อนลงน้ำก่อน ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน bandage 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 อ้าว bandage อ้าวชิบหายแล้ว อ้าวชิบหายแล้ว plant fiber หมดอ้าวแล้ว แล้วเอา bandage จากไหนวะ เฮ้ยทำยังไงดีอะ bandage หมดแล้วด้วย เออ <laughs> ทำไงดี โถงานงานเข้าแล้ว งานเข้าหนักแล้ว เยอะซะด้วย เออ เออเอางี้แล้วกันทุบทุบออกนิดนึงเออ อือ เฮ้ยจะเฮ้ยมันติดมันติด มันติด ไปได้แล้วไม่ต้องมา ไม่ต้องมา เอามาทำไมเนี่ย เออโอ้ตายเลย แม่เจ้า เออ ช่างโหดร้ายเชียงเยี่ยงนี้ ไปดูมันใหม่มันยังอยู่ไหม มันยังอยู่ไหมแค้นแค้นเดี๋ยวแค้นนี้ต้องชำระ โอ้คุณผู้ชมครับ ผมมาถึงบ้านแล้วยานอวกาศก็ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก่อนจบเท่านี้ก่อนช็อกมากเลยอยู่ๆก็มียานอวกาศออกมา โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับแล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาจัดการเจ้ายานอวกาศลำนั้นกัน นะ ทำผมแค้นมากเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเตรียมอาวุธเตรียมให้พร้อมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วอย่าลืม เออ อะไรวะ <laughs> และอย่าลืมล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวกินน้ำอย่าดูหนังฟังเพลงเพลินอย่าเล่นเกมเพลินจนลืมกินข้าวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับถ้าขี้เกียจจะสันหลังยาว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม